สาดวาทะเดือด เจอร์ราร์ด VS รูนีย์ศึกอีโก้ ยุคทองอังกฤษไม่จบง่าย รูนีย์สวนไม่ให้เกียรติพวกเรา สตีเวนเจอร์ราร์ด อดีตกัปตันลิเวอร์พูล จุดประเด็นร้อนแรงด้วยการเรียกผู้เล่นทีมชาติอังกฤษยุค Golden Generation ว่าเป็นผู้แพ้ที่มีอีโก้สูง หรือ Egotistical Losers โดยอ้างว่าความแตกแยกจากสโมสร หงส์แดง vs ผีแดงทำให้เขาเกลียดช่วงเวลาในแคมป์ทีมชาติ รูนีย์สวนกลับ มันไม่ให้เกียรติ เวย์นรูนีย์อดีตกัปตันแมนยูไนเต็ดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุคนั้น ได้ออกมาโต้ตอบ โดยยอมรับว่าเข้าใจว่าเจอร์ราร์ดหมายถึงบุคลิกใหญ่ๆ หลายคนที่อยู่ในห้องแต่งตัว แต่รูนีย์ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการใช้คำว่า ผู้แพ้ที่มีอีโก้สูง มันไม่ให้เกียรติพวกเราในฐานะนักเตะ เพราะทุกคนทำงานหนักและพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่แค่ไม่สามารถข้ามเส้นไปได้ รูนีย์เสริมว่า ปัญหาที่แท้จริงคือความสัมพันธ์ที่ยากลำบาก ระหว่างนักเตะลิเวอร์พูลและแมนยูไนเต็ดในยุคนั้น ซึ่งแตกต่างจากผู้เล่นยุคปัจจุบัน รูนีย์เสริมในอีกประเด็นหนึ่งว่า
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ